ครับครับ
ดูก่อนได้นะคะ ร่วมโครงการนะคะ ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรสอบถามราคาได้จ้า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาที่ ซีฟู้ดของหาดราไวย์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเดินดูกันว่าร้านไหนน่าทานนะคะ ก็จะเป็นซีฟู้ดสดๆที่เอาขึ้นมาจากเรือเลย
เดินกันไปดูนะครับ เดินตามกันไปดู
แนะนำร้านนาซีฟู้ดเลยนะคะ ที่เราได้รีวิวกันมานะ
สวัสดีครับ
สดๆใหม่ๆเลย อ่ะมิกกี้เลือก
โอ้
อ่าดูมาจากคลิปของมาวินนะคะ เดี๋ยวเลือกแล้วก็แล้วค่อยไปทำร้านตรงข้ามใช่ไหมคะ
นี่เจ้าของร้านใช่ไหมครับ
มาเลือกเลย อ่าปูมีแบบไหน หรือว่าแบบ ล็อบสเตอร์ หรืออะไรมี ที่รักมาเลือก อ่าสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาที่ร้านนาซีฟู้ดกันนะคะ เป็น มาตามรีวิวนะคะ
สวัสดีครับ เอาอะไรเนี่ยครับผม กุ้งลายเสือเส้นไหนดีพี่ ครับผม
นี่
เนื้อมันน้อยนะ
เอ้ขอทายนะ
อ่าเห็นไหม
เอาพี่ขอจับตัวได้ที่แบบ ตัวใหญ่ๆหน่อย น่ากลัวไหมอ่ะ
โอ้
นี่ อู้ใหญ่มาก
สดมากเลย
อันนี้คือล็อบสเตอร์เหรอคะ ตัวนี้ประมาณเท่าไหร่คะ
ตัวนี้มันอยู่ที่ประมาณพันกว่าครับผมพันเจ็ดครับผม
เท่าไหร่นะคะ เท่าไหร่
ตัวนึงประมาณพันเจ็ด
จะบอกว่าเคยไปกินที่กวางเจามา ตัวเท่านี้ประมาณ สองถึงสามพันเลย อันนี้แค่พันเจ็ดร้อยถือว่าคุ้มมากๆ เพราะว่า สดๆ แล้วเราทำเป็นทำเป็นซาซิมิทานแบบเนื้อเด้งๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้มิกกี้มาเลือกกันว่าเราจะเอาตัวไหน
แต่ก็อยากแนะนำหอยนี้ครับพี่
ถ่ายรูปให้หน่อย
นี่เลยครับ อันนี้ก็ signature เลยนะคะ
ไหนครับ อันนี้คืออะไรครับ
เป็นหอยหน้ายักษ์ค่ะ
อ๋อ
อันนี้มาภูเก็ตต้องกินนะคะ
อืมหอยหน้ายักษ์
ตำซาซิมิเลยจ้ะพี่ เนื้อจะกรอบ
เนื้อมันเป็นยังไงครับ
เนื้อมันจะกรอบหวานมัน
อ่า
ไม่คาวนะคะตัวนี้ค่ะ
สดมาก สดทุกอย่างเลยร้านนี้ นาซีฟู้ด อ่ะ
อันนี้คืออะไรนะคะ
อันนี้เป็นหอยหน้ายักษ์ค่ะ
หอยหน้ายักษ์
ใช่มีฝั่งนี้อย่างเดียวนะครับ ตัวนี้
อ๋อ
มาภูเก็ตต้องทาน
มา
ต่อเอา
อื
พี่ไปก่อน
กินให้พี่มิกกับยะเนี่ยเขากินกันสองคน เออเอาลง
เออตัวนั้นกันเนี่ย อันนี้ทำอะไรได้บ้างครับ
อันนี้เอาไปผัดผงกะหรี่ผัดมะนาว
อ่าสำหรับคนชอบปูอย่างเรา
เคยทานไหมคะทำร้านไหนเดี๋ยวหนูแนะนำให้
เอาเอาเป็นเอาเอาปูผัดผงกะหรี่หนึ่งจานแล้วก็จะเอาเป็นปู
ค่ะ เอาไปนึ่ง
ปูนึ่ง
นึ่งปูนึ่งด้วย
ค่ะ ถ้างั้นในนี้เอาสักสองตัวพอไหมคะ
ค่ะ
ตัว
ได้ได้นี
อ่า
่อันนี้เราจะไปทำปูผัดผงกะหรี่กัน
อันนี้เอายาเอานี้
อันนี้คือปูอะไรอะคะ
อันนี้ปูดำค่ะ
ปูดำแล้วก็ปู
ตัวนึง
เมื่อกี้เราเอากั้งไปแล
เอาแน่น้ๆให้พี่เขาสองตัว
ว
นั่นได้
อันนี้แน่นนี่
เอาแน่นๆเลยนะคะ
เอาสองตัว
แล้วก็เอาปูไปทำปูนึ่ง
กี่ตัว สี่
เอาสักสี่ตัว
สี่ตัวครับ
ได้นี่หกขีดครึ่งสามตัว
อันนี้หกขีดครึ่งเท่าไหร่อะคะ
หกขีดครึ่งเดี๋ยวนะคะ
เนื้อแน่นๆเลยครับผม
สามร้อยเก้าสิบบาท
สามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะทีนี้เอาปูปูปูไปนึ่ง
เดี๋ยวก่อนนะผมกำลังดูว่ามันมาจากปูตัวนั้นป่ะ
ใช่ครับผมแต่นี่คือแบบคัดแบบมีแต่ไข่ เขาจะขายแบบหนึ่ง
อ๋อ อันนี้กล่องเท่าไหร่ครับ
ของเท่าไหร่จ๊ะ
สามร้อยห้าก็พอจ้า
สามร้อยได้ไหมอ่ะตั้งเยอะ
ป้าป้าจะกินปูไหม
ค่ะอันนี้ลดราคาพิเศษแล้วนะครับ
ปูนึ่งเอาไหม
นี้สามร้อยห้าสิบบาท
ยาจะเอากี่ตัว
ลดได้พิเศษแล้วจริงๆครับพี่
อ่ะโอเคเอาแค่นี้เนาะเอาพี่เอาสี่ตัวนะยาด้วยไหม
อ๋อ
เออหอยหลอดของเขาเอาไปทำเมนูอะไรอ่ะ
ถ่ายได้ดีเดี๋ยวเนี่ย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 ไปเดี๋ยวผมถ่ายให้ไป
ไม่เอา เอาปูเอาปูไข่ไหมปูดองไข่ปูอันไหนปูไข่อะคะ
เอาไปแล้ว ไข่ตัวนี้เลยค่ะเหมือนเอาไปแล้ว
อ๋อ ปลาเอาไปแล้วใช่ไหมโอเค
เอาไปแล้ว
เคยเอาปูไข่แล้วใช่ไหม นี่ปูไข่
แต่ปลาหมึกไม่เอา
เฮ้ยเอาปลาหมึกด้วย
อ่าประมาณ
เอาปลาหมึกด้วย
เอาไปย่างใช่ไหมคะ
ค่ะเอาปลาหมึกย่าง
ตัวเดียวพอไหมคะ
พอค่ะ
ครับ
ลดให้หน่อยนะคะเอา
จ้าร้อยแปดสิบบาท
โอเค
ร้อยแปดเอาหอยไหม
หอยเหรอหอยยาวไปยัง
เต็งเอาไหมหรือว่าพอแล้ว
หอยยาวไปยัง
อันนี้เอาไปแล้วมีหอยเชลล์นะคะ
อ่า
หอยนี้ลองทานดูไหมคะพี่
หอยอะไรอ่ะอันนั้นอ่ะเอาไปยัง
เอาหอยแครงค่ะนั้นเอาไปเผาก็ได้เอาไปลวกก็ได้ค่ะ
โอ้หอยแครงยักษ์เลยเนี่ย
หอยแครงยักษ์เลยกับปลาพัด
เอาเผา
โอ้ใหญ่มาก
เอาเผานะ
แนะนำร้านไหนดีคะ
อันนี้มันหนักกว่าเปลือกป่ะเนี่ย
ได้
<laughs> เนื้อมันเยอะไหม
ไม่ใช้ได้อยู่ค่ะ
อ๋ออันนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้สามร้อยห้าสิบบาท
อืมผมขอถ่ายนิดนึงนะ
ทั้งหมดนะคะ นี่โลกว่า อันนี้ต้องจับในมือ ใส่ในมือเลยค่ะพี่จะได้รู้ครับ
ในมือเลยใหญ่แค่ใหญ่มากอ่ะ
อ่าใหญ่จริงใหญ่จริง แล้วก็เอาตัวนี้ ลูก
ดูดิลูกลูกหอย
ก็ลูกค่ะ
แล้วก็ลูกหอยที่เรากินกันอยู่อุบลมีแค่นี้อันนี้
อ่า
อีพออีแม่หอยจ้า
อ่าไป กุ้งไม่เอากุ้งเบื่อแล้ว
พอแล้ว
กุ้งเหลือแล้วลองทานอันนี้เอาไหมคะซาซิมิอร่อย
เท่าไหร่คะ
นี่ตัวละร้อยเดียวเนี่ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยร้อยเดียวเหรอ
ลองไหมลองไหม
เออลองลองก็ได้
อันนี้
แล้ว
เอาเอา
หอยอะไรอะคะ
ก็ตัวใหญ่นี่ร้อยห้าสิบบาท
ไหนไหน อันนี้คือหอยอะไร
หอยหน้ายักษ์ค่ะ หอยหน้ายักษ์
อันนี้คือหอยหน้ายักษ์นี่คือฝั่งนี้เลยนะคะ เป็นเมนูที่ต้องลองเลยใช่ไหมคะ
ใช่
มาแล้วต้องลอง หอยหน้ายักษ์ เอาไปทำเมนูอะไรอะคะ
ซาซิมิเลยค่ะ
เอาหนึ่งตัว
เอาแบบไหนดี หรือว่าจะเอาตัวใหญ่ร้อยห้าสิบบาท
เอาตัวใหญ่ก็ได้
ค่ะตัวใหญ่เลยเนาะได้ได้
อ่า
ไหนไหนไหนตัวใหญ่ตัวใหญ่
จานใหญ่เลยค่ะ
ตัวนี้ร้อยหนึ่งตัวนี้ร้อยห้าสิบ
สวัสดีค่ะ
ต้องลอง อ่ะเอาตัวนี้ค่ะ มาค่ะมาซื้ออาหารทะเลกันนะคะ lobster แล้วก็หอยหน้ายักษ์ค่ะ มาต้องมาที่นี่เลยร้านนาซีฟู้ดนะคะ หาดราไวย์แนะนำเลยค่ะ
โอเค
มาเรามากินกัน เมนูกั้งกระเทียม เดี๋ยวเราจะขอลอง lobster จะบอกว่าไม่ แบบ lobster แบบเป็นซาซิมิเนี่ย ไม่เคยกินเลย ที่รักขอแบบน้ำจิ้ม
นี่ครับ
ครั้งแรกเลย lobster อันเนี้ยเขาเรียกว่าซาซิมิใช่ไหม อืม สดจริงๆอร่อยอ่ะ
เป็นไงบ้างครับ ก็บอกแล้วมันหวานครับ
เฮ้ยตัวเล็กไปไหมเนี่ย
นั่นหวานแล้ว มันกินได้ที่เป็นสิ่งก็ก็ อร่อยไหมฮะ
อร่อยมาก คือแต่ก่อนกินของที่แบบ ดิบๆอย่างเงี้ยไม่เป็นเลย มิกกี้พากิน อันนั้น อันเล็กๆด้วย
หอยอะไรนะเรียกว่าอะไร
หอยชักตีนเหรอ
ไม่ใช่เอ่อ
หอย
หอยหน้าครับ
หอยหน้า หอยหน้าหน้ายักษ์ อ่ากับเมนูหอยหน้ายักษ์นะคะที่ อันนี้เป็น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 ลวกใช่ไหม
ลวก ซาซิมิ
เหลือเหลือแค่นี้แล้ว โอ้ โอ้หอยเชลล์ชีสอันนี้ของแถมทั้งจานนี้เลย คือเขาบอกให้จ่ายเพิ่มอีกสี่สิบบาทเราก็จะได้จานนี้มานะคะ เราก็เลือกเป็นหอยเชลล์ชีส มาหอยหน้ายักษ์กัน ลองหอยชีส หอยชีสหอยเชลล์ชีส
อู้ปูเหรอเอาเมื่อกี้ พี่บอกว่าของกินหมูนะ สี่
อืม ปลาหมึก ย่าง อืม
โอ้
อืม ปูน่ากินมาก เดี๋ยวมิกกี้จะแกะให้เปิ้ลกิน
หมดแล้ว ตรงนี้มันกินไม่ได้มันเป็นเปลือก
ขอน้ำจิ้มซีฟู้ดอีกหน่อย
ลองกินเลย หวานนะอร่อยอยู่
อืม ชอบกินปูมากเลยนะคะ แต่แกะไม่เป็นไม่ชอบแกะ ตอนนี้เราก็กินคลีนให้เรียบ กลับไปเราค่อยไปกินอาหารคลีนกัน แต่ตอนนี้คลีนก่อนนะคะ ให้หมดทุกจาน
อะไรนะ
กันเชียงปู
เลยนึกขึ้นมาแล้ว
รอบที่ไปกินปูเป็นเนี่ยก็ก็ว่าก็ว่าสดแล้ว รอบไปกินที่เกาะกูดที่ อ่าหมู่บ้านชาวประมงก็ว่าปูสดแต่รอบเนี้ยก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ปูอร่อยมาก
ครับ แดงออกก่อนเพื่อได้กิน
มาภูเก็ตหลายทีแล้วแต่ยังไม่เคยรู้ว่าที่อาหารซีฟู้ดที่สดๆของแต่ละที่จะเป็นที่อ่า
แดงออกกิน
จุดไหนนะคะ แต่รอบนี้ถ้าใครมาภูเก็ตแนะนำเลยซีฟู้ดหาดราไวย์นะคะ เป็นตลาดที่สดๆจากชาวประมงขึ้นมาแล้วก็เป็นแบบ อาหารทะเลที่สดๆและตัวบิ๊กๆทั้งนั้นเลยนะคะ แนะนำมาก ใครมาจะต้องลองเลยซีฟู้ดหาดราไวย์นะคะ ร้านที่แนะนำก็จะเป็นร้านนาซีฟู้ดแล้วก็วันนี้เราข้ามมาฝั่งตรงข้ามซื้อ พอซื้อเสร็จเราก็ยกมาเลยฝั่งร้านคุณพาซีฟู้ดเขาก็จะทำ แต่ละเมนูออกมาให้เราทานแบบนี้เลยนะคะ ที่เห็นเลย
ต้องกินน้ำจิ้มซีฟู้ด ไม่งั้นไม่นี่นะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดก็รสแซ่บด้วย
กินน้ำจิ้ม
การค่าบริการในการปรุงอาหารของเรานะคะ
ลาวกินไม่เป็น
ของเขาคิดก็คือ หนึ่งกิโลกรัมหนึ่งร้อยบาท เพิ่มอย่างละเจ็ดอ่าบางอย่างถ้าเป็นลวกเป็นนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะคิดเราอย่างละห้าสิบบาทนะคะ
ถ้ากินไม่เป็นจะเหม็นข้าว
แต่ไม่ค่อยขาวมาก
เดี๋ยวขอกินก่อนนะ ขอจบการรีวิวซีฟู้ดหาดราไวย์ไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เปิ้ลเจอร์นี่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย